ครับก่อนอื่นนะครับขอสวัสดีนะครับท่านผู้ที่ชื่นชอบนะครับความคลาสสิก ความดั้งเดิมนะครับและลูกค้า Lambretta ทุกท่านนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดนะครับผมเซลนัทนะครับหรือบางคนที่รู้จักก็จะเรียกช่างนัทนะครับ ขณะนี้ผมยืนอยู่ที่ Lambretta สาขาเพชรเกษมบางแค by ธนพรกรุ๊ปนะครับน้องใหม่ต้องไฟแรงครับ วันนี้เราจะมารีวิวคันไหนคันนี้เลยครับ วี สองร้อย Style นะฮะส่วนตัวผมเลยนะครับอชอบสี Candy Two Tone นะครับขอเน้นนะครับ Candy Two Tone นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ Candy สี Candy นะครับออกแนวลูกกวาดลูกกวาดนิดนึงนะครับอ่าพูดให้มันถูกต้องนะครับอ่ารูปทรงคลาสสิกเหมือนเดิมครับแฝงความ modern นะครับแฝงไว้ตรงไหนนะครับผมมองในที่ลักษณะการใช้งานนะครับเช่นระบบไฟต่างๆนะครับ เรายังคงได้ความรู้สึกดั้งเดิมเรียบง่ายนะครับไม่วุ่นวายน่าใช้งานนะครับนึกถึงสมัยอดีตเลยนะครับ อ่าวันนี้ผมมีความตั้งใจนะครับ มามอบให้นะครับอาจจะไม่เก่งนะครับหรือไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ชื่นชอบและเป็น เอฟ ซี ของ Lambretta ทุกท่านและทุกรุ่นนะครับ ผมขอเริ่มที่ตรงนี้เลยครับ เริ่มที่กุญแจเลยนะครับ กุญแจอ่ากุญแจเป็นยังไงครับดูเลยครับหุ้มซิลิโคนอย่างดีนะครับฟอนต์โลโก้สวยงามดั้งเดิมนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับกล้องมันไม่ค่อยซูมอ่ะครับผมทีนี้อ่าผมก็จะลองหมุนมันดูนะครับให้หมุนมาที่ด้านซ้ายโดยไม่ต้องกดนะครับ นะครับปึ๊บอ่าปึ๊บก็จะเป็นการเปิดเบาะนะครับ เบาะมีอะไรบ้างนะครับรถใหม่ๆเลยก็จะมีกุญแจสองดอกนะครับแล้วก็อีกหนึ่งดอกอยู่ที่นี่นะครับทางสาขาเพชรเกษมก็จะให้ทั้งสามดอกเลยนะครับ แล้วก็มีเครื่องมือนะครับเครื่องมือ นะครับสำรองมาให้นะครับแล้วก็คู่มือนะครับ แล้วก็ทีเด็ดเลยนะครับที่ทาง Lambretta นะครับ service มานะครับ ก็จะ service ยันเครื่องแล้วก็ระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับบางคนก็เอาไปติดไฟนะครับไฟรอบห้องเครื่องเลยนะครับเป็นการ service อีกอีกรูปแบบหนึ่งนะครับสว่างขึ้นสวยงามขึ้นนะครับแล้วก็แต่งแต่งห้องเครื่องกัน ตามใจชอบได้เลยนะครับแต่งให้สวยเหมือนรถยนต์ก็ได้นะครับอันนี้เป็นฝาน้ำมันนะครับเปิดแล้วก็หมุนเอานะครับผมนะฮะก็จะเปิด นะครับโอเคครับชุบมาอย่างดีนะครับมีโลโก้ครับฟอนต์ดั้งเดิมเลยนะครับอารมณ์เดิมๆนะครับแต่แฝง ความ modern ไว้นะครับ อ่าเราดูครับความรู้สึกยังดั้งเดิมครับเรียบง่ายไม่วุ่นวายนะครับน่าใช้งานนะครับ อืม โอเคครับพอเราบิดกุญแจรถแล้วนะครับปุ๊บ บิดกุญแจตรงนี้ก็จะเป็น on สวิตช์กุญแจตอนนี้รถใหม่แต่ผมยังไม่ต่อแบตให้นะครับอ่าเรามารีวิวกันคร่าวๆก่อนนะครับพอเราหมุนไปสุดทางนี้ปุ๊บอ่าอะไรเปิดมาเอ่ยเป็นช่องอเนกประสงค์ครับ ช่องอเนกประสงค์ นะครับช่องอเนกประสงค์ด้านขวามีอะไรบ้างนะครับทาง Lambretta ให้อะไรเรามาบ้างนะครับนี่ครับขาดไม่ได้เลยครับจำเป็นเลยนะครับสำหรับผู้ที่เดินทางนะครับไปสถานที่ไกลๆนะครับ charger นะครับไฟออกห้าโวลต์นะครับหนึ่งช่องนะครับสวิตช์ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ main ระบบไฟนะครับ สามารถดับเครื่อง ป้องกันการสตาร์ทรถโดยไม่รับอนุญาตนะครับ มาพร้อม ยู เอส บี Charger อยู่แล้วนะครับ ต้องขอบคุณทาง Lambretta นะครับที่ไม่ลืมจุดนี้นะครับ จำเป็นมากๆเลยนะครับเพิ่มความสะดวกให้ user นะครับ อ่า ทีนี้เราไปถึงไฟหน้าขออนุญาตปิดนิดนึงครับ ครับอืมตอนนี้มาถึงไฟหน้าครับไฟหน้า ไฟหน้านี้ผมชอบมากเลยนะครับ อ่า ก็จะมีไฟสูงไฟต่ำนะครับแล้วก็มี Daylight Daytime ด้วยแล้วบน Daylight Daytime เนี่ยจะมีโลโก้ของเป็นฟอนต์ของ Lambretta ด้วยนะครับผมว่าทุกคนต้องการจุดนี้ด้วยนะครับ อ่าแล้วก็มาถึงโลโก้นะครับ โลโก้ตรงนี้นะครับ Innocenti นะครับ เอส เอ นะครับเป็นบริษัทแม่ทางสวิตเซอร์แลนด์นะครับแต่ว่า Lambretta เนี่ยกำเนิดที่อิตาลีนะครับเมืองมิลานนะครับส่วนโลโก้นี่เขาวางวางไว้โอเคครับลงตัวนะครับแล้วก็ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวต่างๆนะครับบังโคลนหน้าสวยงามนะครับอ่าเดี๋ยวตรงนี้เราขอติดไว้ก่อนนะครับว่าจะมาอธิบายทีหลังว่ามีเพื่ออะไรเพราะอะไรนะครับการเก็บขอบเขาอย่างดีนะครับแล้วก็มือเบรกหุ้มมาอย่างดีนะครับแล้วก็ ปลอกนะครับปลอกมือนะครับอย่างโอเคครับนิ่มนวลนะครับเหมาะหนึบกระชับมือดีนะครับโอเคสวยงามเรียบง่ายนะครับกระจกชุบโครเมียมมาอย่างดีนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วมาที่เรือนไมล์เลยครับเรือนไมล์นี่นะครับเดี๋ยวผมมีคลิปแยกออกมานะครับจะมีเวลาบอกมีวัดแบตเตอรี่บอกนะครับมีวัดรอบนะครับมีวัดความเร็วครบครันเลยนะครับที่เขาให้มานะครับต้องขอบคุณทางผู้ออกแบบแล้วก็วิศวกรนะครับมันจำเป็นจริงๆครับถ้าช่างจะรู้กันเลยครับว่าถ้ามีสี่อย่างนี้จะช่วยอะไรได้บ้างช่วยระบบไฟช่วยลูกลูกค้าสามารถจะเช็คด้วยตัวเองว่ารถเราเนี่ยปกติหรือไม่โดยที่มีวัดแบตเตอรี่ด้วยนะครับ อ่าอันนี้ก็มา ตรงนี้ครับอ่าที่พักเท้านะครับเป็นซิลิโคนอย่างดีเลยนะครับนะฮะแล้วก็ฝาปิดตัวนี้มีโลโก้มาด้วยนะครับอย่างซิลิโคนอย่างดีครับหนาแข็งแรงครับผมส่วนแบตเตอรี่เนี่ยเป็นแบตเตอรี่ หก แอมป์ครับนะฮะ สิบสองจุดสี่ โวลต์ออก สิบสอง โวลต์เต็มๆเลยนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องระบบไฟนะครับอ่า ต้องดูว่าอันนี้เป็นที่วางเท้าของอ่าผู้โดยสารนะครับผู้ซ้อนนะครับแล้วก็อันนี้ผมขอเรียกว่าปิงแล้วกันนะครับตรงนี้ทำเพื่ออะไรหนึ่งสวยงามครับสองจะเป็น aerodynamic นะครับ เพื่อลดแรงต้านเสียดทานนะครับในขณะขับขี่นะครับเพราะว่าทรงเขาค่อนข้างที่จะใหญ่นิดหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับมาที่เรื่องโช้คนะครับ โช้คคู่หน้าและคู่หลังนะครับให้โช้ค คู่หลังมาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการขนสัมภาระที่หนักนะครับใช้ความเร็วนะครับรถก็จะจะจะวิ่งได้ปกตินะครับไม่สายไม่อะไรนะครับส่วนเบรกนะครับเบรกก็เป็น เบรกหน้านี่จะเป็นลูกสูบคู่นะครับ ลูกสูบคู่ เอ บี เอส นะครับ อ่าแล้วก็ ดิสหลังนี่จะเป็นลูกสูบเดี่ยวนะครับหน้าจับเจ็ดสิบหลังจับสามสิบนะครับอันนี้ผมขอชมนิดนึงนะครับทางด้าน ผู้ออกแบบวิศวกรหรือ ผู้ที่สร้างมันขึ้นมานะครับ เอ บี เอส ตรงนี้นะครับดูแล้วธรรมดานะครับแต่ผมอยากจะเน้นตรงที่ว่าเขาชุบซิงค์มาให้ด้วยครับซิงค์ เพื่อป้องกันการเกิดสนิมนะครับอ่าซึ่งอาจจะมีปัญหากับ ระบบ เอ บี เอส ได้นะครับในภายหลังอันนี้อันนี้ทำการบ้านมาดีมากครับถือว่า perfect ครับนะฮะมองข้ามไม่ได้เลยนะครับ ถือว่า perfect เลยนะครับมาด้านหลังเอาแคร้งสีเบจครับ อ่าดิสหลังนะครับ โอเคหนึ่งลูกสูบนะครับ มีทับทิมอะไรมาให้นะครับไฟท้ายชนิด แอล อี ดี นะครับมีโลโก้ให้เรียบร้อยนะครับผมการปล่อยก๊าซก็ ซี โอ นะครับก็จะน้อยมากเลยนะครับคันนี้นะครับ สามสิบแปดจุดห้า กิโลเมตรต่อน้ำมันหนึ่งลิตรนะครับ อ่า ดูเลยนะครับอ่าครอบท่อเป็นยังไงอ่ะข้างๆเป็นโครเมียมนะครับหนาเลยนะครับหนาเป็นมิลเลยนะครับชุบมาอย่างดีนะครับให้น็อตมาสามตัวนะครับรุ่นอาจจะเป็นสองตัวนะครับพัดลมนะครับอ่าถังน้ำมันเครื่องตรงนี้นะครับ โอเคครับขาตั้งมีกันอ่ากันร้อนตรงนี้ด้วยนะครับก็ถือว่า ให้มาครบครันเลยนะครับ ทั้งการใช้งานนะครับทั้งความปลอดภัยแล้วก็ ความระยะการใช้งานที่ทนทานนะครับ ขาดไม่ได้เลยครับนะฮะ ถือว่าเยี่ยมมากเลยนะครับ แล้วก็ส่วนเบาะนะครับเบาะก็เย็บมาค่อนข้างที่จะดีนะครับ ยังคงสไตล์ความดั้งเดิมคลาสสิกเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับการเย็บโอเคครับ work ครับมีโลโก้มาเรียบร้อยนะครับ อ่าอันนี้ผมขอจบตรงที่อ่าตรงนี้ที่ติดไว้นะครับ จะเป็นส่วนของ Aerodynamic นะครับไม่ว่าจะเป็นการยกของ อ่าบังโคลนหน้าเนี่ยยกสูงขึ้นมาเพื่อให้ลมวิ่งผ่านครับวิ่งผ่านไปถึงตัวเครื่องนะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะครับ Aerodynamic และเป็นตัวตรงนี้ครับ นะครับช่องนี้จะเข้าไป ช่วยระบายความร้อนของเครื่องด้วยอีกทางหนึ่งนะครับแล้วก็ ตรงนี้ครับด้านข้างนะครับ ซึ่งถ้าไม่สังเกตเราจะไม่รู้เลยนะครับ ซึ่งต้องชมเชยนะครับทางวิศวกรแล้วก็ผู้ออกแบบนะครับเยี่ยมมากครับผม แล้วก็ aerodynamic ช่องด้านหลังนะครับ เพื่อ ลดแรงเสียดทานนะครับ โอเคครับสวยงามมากๆครับทีนี้ ผมก็ คันนี้นะครับรับประกันสามปีนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พันห้าร้อย บาทครับผม จาก สาขาเพชรเกษมบางแคนะครับ บายธนาพรกรุ๊ปสำหรับวันนี้นะครับผมลาไปด้วยภาพสวยๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสวัสดีครับผม